ครับทีนี้ก็70เศษกันแล้วทุกคนนะครับ เริ่มต้นบางคนก็ร่างกายอาจจะทรุดโทรมต้องเวียนหาหมอ แล้วก็อย่างที่เคยพูดว่าที่สุดแล้วก็พยายามดูแลตัวเองให้ผ่านพ้น 79 ไปได้เขาบอกว่าจะอยู่ต่อได้ถึงอายุ 100 ปีนะครับ ก็ขออนุญาตเพื่อนที่อายุอยู่ในวง 70 ขณะนี้ก็ดูแลสุขภาพ ให้แข็งแรง ทำให้ร่างกาย สดชื่นแข็งแรงอยู่ตลอดนะครับทั้งกายทั้งใจจะทำให้เรามีอายุยืนยาวไปถึง 80 90 100 นะครับ ก็คือสิ่งที่พวกเราปรารถนาทุกคน ก็ขอการเป็นมงคลนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านและภรรยาที่เกิดในเดือนมีนาคมนะครับทั้งที่อยู่ปัจจุบันนี้แล้วก็ไปแล้วไม่ได้ไปไหนนะครับ คือกลับไปบ้านก่อนมีธุระก็ขอให้มีอายุยืนยาวสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงคิดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกประการไม่เจ็บไม่ไข้นะครับทั้งกายทั้งใจครับมีความสุขมากๆครับ
สุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวัน ทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาบดี ทำสิ่งใดจงรู้ร่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดครับ
มีความสุขมากๆครับ
Thank you ครับขอบคุณครับอัปเปอร์เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว Thank you thank you เออกล้องไม่ปิดกล้องไม่ปิดยังต่อเนื่อง
พี่แดงช่วยขอผ่ามาแล้วเนี่ยตัดมาแล้ว
ต่อเนื่อง เดี๋ยวจะได้เอาเข้ากลุ่ม ใหญ่เขาจะได้ดูว่าภารกิจของเรา วันนี้เป็นยังไงเอายกแขนมากนี่ จักรแล้จักรแล้
ไปรับค่าแรงอย่างพี่นันนะ
วันนี้สนุก มีความสุข รู้สึกมีความสุข ใช่ happy happy
ฮัลโหล ครับ ความรัก เอ่ย ยัง ลอยลงมาหรือไกล สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับ พจมานสงสัยอะไรครับ
แล้วกลับแล้วเหรอ แล้วเกิดนี้ไปเรียนต่อไหม
สงสัยอะไรครับคุณพจมาน
กลับมาแล้ว เอ็นเลยสอบเอ็นเลย
ไปที่นี่เลย
เอ็นที่นี่เพื่อนจะเรียนนี่ ให้เรียนก่อนเรียนจบ เอาเพื่อน
แล้วไปเข้าที่ไหนอ่ะ
แล้วแต่ สอบหลายๆที่
เรียนสักปีเดี๋ยวก็ไปอีกนะ เรียนสักปีเดี๋ยวก็ไป
อะไรนะครับ เรียกพจมาน
พอแล้วครับขอบคุณนะ
มืดมืดมืด อย่างนี้หันมา
พี่ขุนขาเป็นไรป่ะ
โทรศัพท์อะไรอันเล็กเดียว
โบราณโบราณ
เหรอ
โบราณ
ขาเป็นไรป่ะเนี่ย ไม่เป็นไรใช่ไหม
รอยช้ำ น้ำตา นอง เป็นสอง คงต้องจากกัน จริงเหรอจริงเหรอพจมาน พจมานน่ารักเหลือเกิน
จะขอสมัครเป็นแฟนขวัญตาจะขอสมัครเป็นแฟนขวัญตามีเวลาให้พี่บ้างไหมจะมีเวลาให้พี่บ้างไหม ทำไม น้องทำเมินหลอกให้เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมี งานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ข้าปวดใจน้อง ต้องขออภัย รอวันขวัญใจ ว่างจริงๆ วันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตาวันนี้จะนิ่ง ไม่กวนขวัญตามีเวลาให้พี่บ้างไหมจะมีเวลาให้พี่ปีไหน โอ้ทำไม น้องกำเมินหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมี งานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ข้าปวดใจน้อง ต้องขออภัย รอวันขวัญใจ ว่างจริงๆ วันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตาวันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตามีเวลาให้พี่มีไหน จะมีเวลา ให้พี่มีไหน
เหมือนเมืองแมน แต่บัดนี้เราสมพันกับหอนยอด รับจอดไม่นอนลุยนอนตากแดด ก็เพียงแค่ปืนแผ่นพื้นดาวยังเหมือนเป็นแน่นพิทักษ์แดนเสรีให้ยืนนาน หลับตาหนใดยังลืมไม่ลง ห่วงคงเห็นใจตำรวจทหาร ห่างญาติและผู้ดวงมา สมชายชาติเชื้อวีรชน พนม ก้มกราบพระองค์เสวยสวรรค์โปรดคุ้มกันตำรวจทหารให้พ้น ผู้ทำลายชาติศาสนามหากษัตริย์ขอจงปรีปนให้ทุกคน เห็นใจนักรบชายแดน
Don't make me wait again. When yes, you say yes to me. Tell me quando, quando, quando you bring happiness for me. Oh, my love, please tell me when. Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way to a joy beyond compare. I can't wait a moment more. Tell me quando, quando, quando. Say it's me that you adore.
And then, darling, tell me when. And then, darling, tell me when. Darling, tell me when. And then, darling, tell me when.